สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูทอดมันปลาค่ะ หรือว่าตามต่างจังหวัดบางจังหวัดนะคะ ก็จะเรียกว่าปลาเห็ดค่ะ ใช้เป็นปลาต่างๆอะไรได้มากมาย อย่างเช่นปลาสร้อยสับ ปลาต่างๆสับนะคะ หรือไม่จะเป็นเนื้อปลากาย หรือว่าเนื้อปลายี่สก ปลาต่างๆได้หมดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลย วันนี้เนื้อปลาแอดมินใช้เนื้อปลาจาระเม็ด เป็นเนื้อปลาจาระเม็ดน้ำจืดค่ะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือหนึ่งชิ้น ตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็มาเลาะปลา มาเลาะปลาพอได้เนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาสับปลาค่ะ สับก็สับให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวขอมาพูดในส่วนของปลาจาระเม็ดค่ะ ปลาจาระเม็ดก็มีทั้งน้ำจืด แล้วก็มีทั้งน้ำเค็มหรือว่าน้ำทะเลนะคะ วันนี้แอดมินใช้ที่น้ำจืดค่ะ แล้วก็สับปลาให้ละเอียดนะคะ ตอนนี้ก็สับปลาละเอียดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องแกงใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดภาคกลางค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตำ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการตำเครื่องแกงเผ็ดไว้ให้ที่ข้างล่างใต้คลิปค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปแล้วค่ะ และต่อไปเครื่องแกงค่ะ เราก็ใส่ลงไป ก็เครื่องแกงอยู่ที่หนึ่งขีด แล้วก็ใส่เป็นถั่วฝักยาวหั่นซอยหั่นฝอยลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราใช้มือเราเนี่ยนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ก็ใช้เวลาคลุกเคล้าอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีหรือว่า ห้า นาทีก็ได้ค่ะ แต่ถ้า สิบ นาทีเนี่ยทอดมันของเราจะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ เวลารับประทานก็จะมีความอร่อยค่ะ แต่ถ้าเกิดรีบๆหน่อยสัก ห้า นาทีก็ได้ค่ะ และส่วนใครที่ชอบความนัวๆนะคะ ผงปรุงหรือว่าผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ ตอนนี้แอดมินนวดทอดมันหรือว่าปลาเห็ดใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะ เมื่อได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะพอประมาณเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทอดหลายชิ้นค่ะ ติดแก๊สติดไฟเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางก่อน แล้วก็น้ำนะคะ เวลาเราปั้นเนี่ยมันจะติดมือ เราก็ต้องใช้น้ำช่วยค่ะ เพื่อที่จะได้ปั้นได้ง่ายๆ ไม่ติดถุงมือค่ะ จากนั้นนะคะ ไฟเริ่มร้อนเราก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็นำเนื้อปลาเห็ดหรือว่าทอดมันปลาของเรานะคะ มาแผ่ๆนะคะ ให้เป็นรูปวงกลม จากนั้นก็ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ น้ำมันจะต้องร้อนนะคะ แล้วไฟอย่าลืมค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ค่อยๆทอด ความหนาของทอดมันนะคะ ก็อย่าบางจนเกินไป แล้วก็อย่าหนาจนเกินไป ถ้าหนานะคะ ความสุกนะคะ จะสุกได้ยากนะคะ เผลอๆข้างนอกก็เปลี่ยนสีแล้ว ข้างในก็ยังไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้หนาจนเกินไปค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตะเกียบหรือว่าเป็นไม้ก็ได้นะคะ ค่อยๆกลับไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถนัดก็จะใช้เป็น อ่า ตะหลิวก็ได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆปั้นทอดมันของเราแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะค่ะ ก็เช็คๆดูนะคะ อีกด้านหนึ่งถ้าสุกแล้วสีสวยแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ หรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ย แอดมินก็จะเรียกว่าปลาเห็ดค่ะ ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าปลาเห็ดอยู่ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะเวลาเราทำแพๆนะคะ ลงไปทอด ก็ลักษณะก็จะเหมือนรูปเห็ด ก็เลยเรียกว่าปลาเห็ดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้ อ่า ทันสมัยหน่อย แล้วก็ยุคเปลี่ยนไป เขาก็จะเรียกกันว่าทอดมันปลาค่ะ หรือไม่ว่า อ่า ยุคสมัยตอนนี้แล้วนะคะ ถ้าใครไปเรียกปลาเห็ดเนี่ย ก็จะไม่รู้จักกันเลยนะคะ ที่จริงแล้วมันก็คือทอดมันปลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดต่อไปจนหมดเลยนะคะ เมื่อทอดหมดแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ มาจัดเสิร์ฟใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รองด้วยใบตอง แล้ววันนี้แอดมินก็จะรับประทานพร้อมกับแตงกวาที่หั่นแว่นรอไว้แล้วค่ะ หรือว่าจะมีน้ำจิ้มอาจาดด้วยก็ได้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปลาเห็ดหรือว่าทอดมันปลานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ